ยังอยู่กันที่เรื่องราวของทีมชาตินะครับ แต่ว่ามาดูทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชมาเป็นแอนโทนีฮัดสันนะครับ ก็เตรียมจะลงเกมอุ่นเครื่องเกมแรกเจอกับสิงคโปร์ครับ ล่าสุดครับ ก็ได้มีการประกาศขายบัตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะแข่งขันกันที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตครับ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันครับฟุตบอลอุ่นเครื่องคู่ระหว่างทีมชาติไทยครับพบกับทีมชาติสิงคโปร์ครับโดยจะมีการเปิดจำหน่ายขึ้นนะครับ โดยเกมนี้ครับจะแข่งขันในวันที่ 13 พฤศจิกายนครับเวลา 1 ทุ่มครึ่งที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับ โดยแฟนบอลเนี่ยสามารถซื้อบัตรได้ทางออนไลน์ครับที่เว็บไซต์ Thai Ticket Major หรือว่าจุดจำหน่าย Thai Ticket Major ทั้ง 11 สาขาหลักนะครับรวมถึงทุกช่องทางจำหน่ายทั่วประเทศครับ โดยสมาชิกช้างศึกเมมเบอร์ครับจะได้รับส่วนลดพิเศษ 10% และสามารถซื้อบัตรได้สูงสุดเนี่ยคนละ 4 ใบนะครับโดยราคาบัตรครับก็จะมีหลากหลายราคาครับในโซน W เนี่ย300 บาท โซน E 200 บาทครับแล้วก็โซนหลังประตูทั้งโซน N แล้วก็โซน S เนี่ยจะอยู่ที่ 150 บาท ส่วนโซนทีมเยือนครับจะอยู่ที่ 300 บาท นอกจากนี้ครับแฟนบอลที่ไม่สามารถเข้าชมในสนาม ก็ยังสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ในทุกช่องทางนะครับต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยฟุตบอลทีมชาติมีแพลตฟอร์มถ่ายทอดสดให้เลือกชมกันหลายแพลตฟอร์มเลย
ค่ะ
นะครับทั้งหน้าจอทีวี ทั้งทางออนไลน์ ทั้งทาง Facebook YouTube ก็มีครบเลยนะใครที่ไม่สะดวกไปที่สนามวันนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอเชียร์ทีมชาติไทยได้นะครับ
อืม ค่ะ
เป็นเกมอุ่นเครื่องแล้วก็เป็นเกมเรียกว่าถือว่าเป็นเกมของบอลเปลี่ยนโค้ชเลย
อืม
เราเปลี่ยนจากโค้ชอิชิมาเป็นโค้ชฮัสซันแล้วก็อุ่นเครื่องจากสิงคโปร์เสร็จเนี่ยเราจะมีคิวนัดสำคัญคือบุกไปเยือนศรีลังกานะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมเรียกความพร้อมแล้วก็ทดสอบทีมของโค้ชคนใหม่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูฟอร์มช้างศึกกันได้ในยุคใหม่
อืม
ของแอนโทนีฮัดสันนะครับ
ค่ะ